ภาคเหนือลามหนัก ผืนป่าเสียหายกว่า 1,000 ไร่ ซ้ำเติมปัญหาฝุ่น PM 2.5
เหตุไฟป่าลามเข้าใกล้สถานีแก๊สและบ้านสาเหตุเกิดจากการลักลอบเผาป่าล่าสัตว์นะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ควบคุมได้แล้วครับ
ในขณะที่หลายพื้นที่นะคะกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับไฟป่า และมักจะมาพร้อมกับปัญหาหมอกควันค่ะ แต่ถ้าว่าที่นี่นะคะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ และยังได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดีค่ะ ที่นี่นะคะตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าที่นี่นะคะจะมีมาตรการหรือวิธีการใดในการป้องกันไฟป่านะคะ กับนี่เลยค่ะ เครือข่ายป่าชุมชนตำบลเมืองปานกับภารกิจพิชิตไฟป่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนชัยนะคะ แล้วก็หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าแจ้ซ้อน สวัสดีค่ะ
ดีครับดีครับ
ซึ่งกิจกรรมวันนี้ของเรานะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สร้างแนวกันไฟที่นี่ค่ะ บ้านดอนชัยค่ะ เดี๋ยวต้องถามก่อนนะคะวัตถุประสงค์หลักในการทำแนวกันไฟของที่นี่คืออะไรคะหัวหน้า
หนึ่งก็คือการทำแนวกันไฟก็คือการป้องกันไฟข้ามแนวนะครับเนาะ เป็นการแยกเชื้อเพลิง ซึ่งองค์ประกอบของไฟก็มี 3 อย่างก็คือ เชื้อเพลิง ความร้อน และออกซิเจน ความร้อนก็เกิดจากคนนะครับ เราควบคุมได้ก็คือเราแยกเชื้อเพลิงก็โดยการทำแนวกันไฟ
เอาละค่ะ เรารู้วัตถุประสงค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าการทำแนวกันไฟของที่นี่มีวิธีการยังไง และจะช่วยให้ทรัพยากรของที่นี่ยังคงอยู่ยังไงค่ะ ไปกันเลย หัวหน้านำเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำแนวกันไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมความพร้อมของที่นี่กันค่ะ ว่าจะมีวิธีการเตรียมความพร้อมยังไงค่ะ
ครับก่อนที่ทุกคนจะเข้าทำแนวกันไฟบริเวณป่าชุมชนบ้านดอนชัย อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ ขอให้ทุกคน ทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะ เครื่องตัดหญ้านะครับ อย่าอยู่ใกล้กัน นะครับ โดยเอาเครื่องตัดหญ้านำตัดไปก่อน แล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเครือข่ายก็กวาดตาม แล้วก็เครื่องเป่าก็เดินตามนะครับ ขอให้ทุกคนทำด้วยความระมัดระวังนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะข้างในกำลังมีการทำแนวกันไฟนะคะ เดี๋ยวต้องถามหัวหน้าก่อนว่าที่เนี่ยค่ะ มีไฟป่าบ่อยไหมคะ
มีบ่อยครับ เกิดขึ้นทุกปีครับ
โอ้โห เกิดขึ้นทุกปีและสาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดไฟป่านะคะ หัวหน้าเกิดจากอะไรคะ
ส่วนใหญ่เกิดจากมนุษย์ครับ ครับ ธรรมชาตินี่ไม่มีแล้วครับแถวนี้
พูดได้เลยว่าสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากมนุษย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมนุษย์เนี่ยเข้ามาทำอะไรในป่าจนทำให้เกิดเป็นไฟป่าขึ้นคะหัวหน้า
ก็มาหาของป่า เช่นว่าหาผึ้งครับ
ค่ะ
หาผึ้งเขาก็ใช้ไฟจุดผึ้ง แล้วก็เศษมันก็ตกลงมาก็ทำให้ไฟไหม้แล้วก็ลามเข้าพื้นที่ป่า
โอ้โห ถือว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆเลยใช่ไหมคะของการเกิดไฟป่าที่นี่เนื่องจากว่ามีการเข้ามาหาของป่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็ที่เนี่ยค่ะเมื่อมีไฟป่าเกิดขึ้นมีสาเหตุเกิดขึ้นแล้วมีวิธีการป้องกันการเกิดไฟป่ายังไงบ้างคะ
ก็ การ ป้องกันไฟป่าเราทำทั้งปีนะครับเนาะให้ความรู้ประชาสัมพันธ์เคาะประตูบ้าน
ค่ะ
เข้าให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนตามโรงเรียนนะครับแล้วก็เข้าร่วมประชุมประจำเดือนประชุมหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยกันครับไม่เผาป่า
ค่ะ แล้วอย่างวันนี้ที่เรามาทำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของการป้องกันไฟป่านะคะ
หนึ่งวิธีการโดยการทำแนวกันไฟครับ
นี่คือการทำแนวกันไฟนะคะแล้วแนวกันไฟนะคะมีกี่ประเภทคะหัวหน้าโดยหลักๆแล้ว
ครับ ครับแนวกันไฟ เขาเรียกนี้เรียก fire break เนาะ fire break ก็คือการทำแนวกันไฟก่อนไฟ
ค่ะ
จะมาถึง แล้วอีก
อืม
วิธีก็คือ fire line fire line ก็คือทำขณะไฟไหม้เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟข้ามไปพื้นที่ที่เราอนุรักษ์ไว้
อืม อืมอย่างที่เรามาทำวันนี้เราเรียกว่าไฟเบรก ถูกต้องไหมคะ
fire break คือทำแนวกันไฟก่อนฤดูไฟจะมาถึงเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟ ข้ามไปอีกฝั่งที่เราต้องการอนุรักษ์ไว้
ค่ะอย่างวิธีทำแนวกันไฟแบบ fire break เนี่ยค่ะ
ครับ
มีวิธีหรือว่าขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ก็หนึ่งเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้านำก่อน
ค่ะ
แล้วก็ ไม้กวาดตามแล้วก็ท้ายก็คือเครื่องเป่าลมดับไฟ
อืม
เพื่อให้เชื้อเพลิงแยกออกจากกัน
อ๋อ โอ้โห
ครับ
แล้วในการทำนะคะวันนี้สังเกตว่ามีทั้งพี่ๆที่เป็นทีมชุดสีแดงใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เป็นพี่ๆจากหน่วยงานไหนคะหัวหน้า
สถานีควบคุมไฟป่าแจ้ซ้อนครับซึ่งมาทำแนวกันไฟร่วมกับชุมชนบ้านดอนชัย
โอ้โห ถือว่าที่นี่
ตำบลเมืองปานครับ
มีความร่วมมือทั้ง
ครับ
หน่วยงานด้วยแล้วก็ชุมชนด้วยใช่ไหมคะหัวหน้ามีวิธีการที่จะทำให้ชุมชนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมกับสถานีของเรายังไงคะ
ครับ ครับ เราก็ต้องไปบอกว่า เวลาเขาดูแลรักษาป่าแล้วเนาะเขาได้ประโยชน์อะไรจากป่าบ้างแล้วก็โทษจากไฟไหม้ป่าโดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพ อย่างคนเฒ่าคนแก่เด็กเล็กอย่างเงี้ยครับมีปัญหาด้านสุขภาพก็เกิดจากควันไฟ ครับ
ก็คือทำให้เขาตระหนักถึงโทษของการเกิดไฟป่าก่อนแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
ค่อยเห็นว่าประโยชน์ของการทำแนวกันไฟหรือว่าการป้องกันไฟป่าเนี่ยมีประโยชน์ต่อเขาและชุมชนอย่างไงนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วส่วนในความร่วมมือเนี่ยค่ะเมื่อมันเกิดความร่วมมือเสร็จแล้วมันจึงเกิดความต่อเนื่องถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ที่นี่มีการทำแนวกันไฟแล้วก็การป้องกันไฟป่าอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ทุกปีครับ
โอ้โหทุกปีชาวบ้านก็จะมารวมกันทำแนวกันไฟที่นี่และอย่างที่นี่นะคะมีกี่จุดคะในการทำแนวกันไฟ
มาร่วมครับใช่ครับ จุดนี้ จากถนนเส้นนี้ไปหาลำห้วยครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายกิโลอยู่ครับ ครับ
แล้วอันนี้คืออยากรู้นะคะว่าเราจะเลือกยังไงคะว่าจุดเนี้ยเราต้องเข้ามาทำแนวกันไฟนะจุดนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แบบนี้ค่ะ
ปกติมันจะมี เกิดไฟไหม้ทุกปีครับเลยเราก็เลือกตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ ไฟเข้าไปหาชุมชนบ้านดอนชัย ก็เป็นประโยชน์กับเขาดูแลรักษาป่าให้อุดมสมบูรณ์ซึ่งป่าผืนนี้
ค่ะ
เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะมีอาหารมีหน่อไม้มีเห็ด ที่เขา สามารถดำรงชีพจากป่าตรงนี้ได้
ก็คือว่าเราจะเลือกก็คือว่าจุดเนี้ยมันเกิดไฟป่าบ่อยนะ
ครับ
เราจึงต้องเข้ามาช่วยในการป้องกันไฟในจุดนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าหากว่าในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะมีจุดอื่นขึ้นมาเราก็ต้องเพิ่มจุด การสร้างแนวกันไฟ
ใช่ครับครับโดยเฉพาะพื้นที่ ต่อจากนี้เป็นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดลำปาง
ค่ะ
เราก็ต้องป้องกันไฟ
ในการป้องกันไฟป่าเนี่ยมีส่วนช่วยในการลดปัญหาการเกิด PM 2.5 ไหมคะหัวหน้า
ใช่ครับถ้าคนเราถ้าไม่จุดไฟไม่เผาป่าเนาะ ถ้าคนเรามีจิตสำนึกครับ
ค่ะ
ทุกคนมีจิตสำนึกไม่เผาป่าครับฝุ่นควันฝุ่นละออง PM.5 ก็ไม่เกิดครับ
ก็คือว่าที่เนี่ยนอกจากจะมีปัญหาไฟป่าแล้วที่นี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีปัญหาในการเกิด PM 2.5 อยู่บ้างใช่ไหมคะ
มีน้อยครับเพราะว่าสภาพป่าอำเภอเมืองปานค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ครับมีปัญหาน้อยมากครับ
โอ้โฮ ค่ะแล้วยิ่งเรามาทำการป้องกันการทำแนวไฟป่าบ้างอนุรักษ์ทรัพยากรบ้างจึงทำให้ปัญหาเหล่านี้น้อยลงนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หนูถือว่าที่เนี่ยประสบความสำเร็จไหมคะในการป้องกันไฟป่า
ครับ ใช่ครับจากสถิติของ 2-3 ปีที่ผ่านมาเกิดฮอตสปอตหรือเกิดไฟไหม้ป่านี่ค่อนข้างน้อยมาก
อ๋อ ค่ะแล้วอันนี้อยากถามเลยนะคะส่วนตัวหัวหน้าเองคิดว่าปัจจัยไหนคะที่ส่งผลให้ความสำเร็จตรงนี้ค่ะเกิดขึ้น
ลำพังการ ภารกิจด้านไฟป่าไม่ใช่เฉพาะเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ไฟป่าอย่างเดียวต้องเกิดจากส่วนราชการทุกภาคส่วนราชการ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชน ต้องช่วยกันให้ความร่วมมือนะครับมันถึงจะประสบความสำเร็จครับ
ค่ะจะเห็นว่าที่นี่นะคะมีการร่วมมือกันอย่างดีทั้งในหน่วยของภาครัฐแล้วก็ภาคของประชาชนเองเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าที่นี่นะคะมีวิธีการทำแนวกันไฟยังไงค่ะ
ครับเชิญครับ เอาให้พวกนี้นำไปก่อน
แต่อันนี้เขาทำปีละครั้งใช่ไหมคะตรงนี้ทำแนว
ครับใช่ครับ
ผู้ใหญ่คะให้อย่างบ้านเฮาเนี่ยต้องมาเข้าร่วมกับจิตอาสาป่าชุมชนด้วยอ่ะ
อ๋อเพราะว่าบ้านดอนชัย มันติดกับป่านะครับ ก็เลยคิดขึ้นมาว่า เอาเจ้าบ้าน มาปลูกป่า แล้วก็บวชป่า นะครับบวชป่าป่าชุมชน แล้วก็แปลงฝายชะลอน้ำ ไว้ ใกล้ ยามแล้งเนาะน้ำมันก็ขาดแคลนนะครับ
อ๋อหมายความว่าที่ดอนชัยเนี่ยค่ะมีปัญหาคือการเกิดปัญหาไฟป่านะคะจึงทำให้เฮาเนี่ยอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้เพื่อทำให้พื้นที่ป่าของบ้านเฮาเนี่ยอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วส่วนกิจกรรมล่ะค่ะกิจกรรมที่เฮาเข้าร่วมแล้วเนี่ยเฮามีกิจกรรมอย่างพ้องค่ะอย่างเช่นปลูกป่าทำฝายมีอย่างนอกจากนี้ก็ค่ะ
ครับมีครับ หนึ่งเนาะเขาทำฝายชะลอน้ำนะครับ ทำฝายชะลอน้ำ เพื่อน้ำ กักเก็บน้ำไว้ มันจะได้อุดมสมบูรณ์ป่าจะเขียวชอุ่มนะครับ สอง นะครับ มีการไปปลูกป่าทดแทนที่ว่าไอ้ไม้มันล่มหาย ไปก่อนนะครับ สามแล้วก็เขาปลูกแล้วก็บวชป่านะครับ
แล้วอย่างที่เฮามาวันนี้นะคะเฮาเปิ้นฮ้องว่าเฮามาทำแนวกันไฟถูกต้องค่ะ
ครับวันนี้ก็มาทำแนวกันไฟเนาะครับเนาะเพราะว่าเขากันไฟ เวลามันไฟมันไหม้พังนี่มาเขาทำจุดศูนย์กลางอีพังนี่มันจำได้ข้าม ถ้า เจ้าบ้านหันเจ้าบ้านก็ ต้องได้ไปแจ้งให้กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องแจ้งกับเครือข่าย อย่างผมก็เอิ้นประชาสัมพันธ์ เสียงตามสายให้เจ้าบ้านแล้วก็เครือข่ายมาช่วยกันดับนะครับทุกครั้งทุกครั้งมา
แสดงว่าการที่เขาฮ้องเจ้าบ้านมาช่วยกันในตรงนี้ได้เนี่ยหมายความว่าเขาจะต้องมีการสร้างความร่วมมือกับชุมชนก่อนก็ค่ะ
ครับ
แล้วผู้ใหญ่บ้านมีวิธีการอย่างไรคะ
อ๋อพอดีเขาก็ ช่วยกันเนาะเพราะว่า มันถ้าว่าเขามาช่วยกันดับ พอบ้านเขามันติดป่าเกิดไฟไหม้บ้านไหม้จองมันก็เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ ก็ต้องเอิ้นประชาสัมพันธ์พอดีเจ้าบ้านถ้าผมเอิ้นประชาสัมพันธ์เจ้าบ้านก็ตึง ให้ความร่วมมือมาช่วยนะครับ
ก็คือเฮายังเขาหันแล้วก็ตระหนักถึงสาเหตุของการเกิดไฟป่าก่อนแล้วก็โทษของมันพอเฮาเนี้ยแล้วเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อย่างจากการทำแนวกันไฟโดยการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเข้ามาช่วยกันถูกต้องนะคะแบบนี้
ครับ
อย่างวันนี้ค่ะผู้ใหญ่น้องหันมีคนใส่ชุดสีแดงแล้วเหมือนว่าจะบ่เป็นชาวบ้านอันนี้มาจากหน่วยงานไหนหรือว่าได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานไหนคะถึงมาทำแนวกันไฟเนี่ยค่ะ
ครับก็ หนึ่งเนาะก็เจ้าบ้านก่อนเนาะแล้วก็ขอความร่วมมือกับตั้งท่านหัวหน้า
ค่ะ
ไฟป่าใจซ่อนนะครับ ที่เพิ่นได้มาร่วมช่วยเนาะ ถ้าเวลาการตีตอนไฟไหม้หนักๆเนาะผมก็จะขอตั้ง
ค่ะ
อำเภอตัวของเนาะ ที่ว่ามาช่วยกันดับนะถ้าเอาบ่แป้เนาะ ถ้าเอาแป้ต้องขอตั้งอำเภอแล้วก็ตั้ง ไฟป่าใจซ่อนตั้งหัวหน้าไฟป่าใจซ่อนมาร่วมนะครับมาร่วมดับโดย2-3 ปีที่ผ่านมาเนาะที่เนี่ยข้างๆ ถนน ข้างซ้ายมือเนี่ยหล่องไปเนี่ย พอดีตั้งบ้านผมตัวตั้งหัวหน้าไฟป่าแล้วก็ตั้งอำเภอตัวเนาะมาช่วยกันดับนะครับ ที่เขาเอามาตันเนาะ เจ้าบ้านเอาไหวแล้วเนาะ
อืม
เราต้องขอความร่วมมือ
หมาย
จากหน่วยงาน
อ๋ออันหมายความว่าที่เนี่ยน่ะค่ะมีการทำกันในชุมชนแล้วก็มีความร่วมมือจากเครือข่ายจากสถานีไฟป่าโดยถูกต้องน่ะค่ะ
ครับ
แล้วอย่างเอี้ยค่ะ การทำแนวกันไฟนะคะที่นี่เขาทำตลอดทั้งปีหรือว่ามีการทำต่อเนื่องทุกปีจะได้ค่ะผู้ใหญ่
ทำต่อเนื่องทุกปีครับ แนวกันไฟถ้าเราทำต่อเนื่องมันก็ไม่ได้เนาะต้องทำต่อเนื่องทุกปี ถ้าเกิดถ้าเราทำต่อเนื่องถ้าไฟมาเขาจะเอาบ่ได้เนาะเขาก็จะลามไปใหญ่นะครับ
อืม แสดงว่าการร่วมมือในส่วนเนี้ยทำกันทุกปีนะคะเป็นประจำเลยเพราะว่ามันจะเกิดไฟป่าทุกปีน่ะค่ะเราเลยต้องมีการทำทุกอย่างให้มันต่อเนื่องน่ะค่ะ
ครับ ครับมีเกิดทุกปีเนาะ ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้หัวหน้าฝากน่ะค่ะว่าวิธีการทำแนวกันไฟป่าที่ดีที่สุดต้องเริ่มจากตรงไหนคะ
ครับการป้องกันไฟป่าที่ดีที่สุดคือทุกคนมีจิตสำนึกนะครับหากดับไฟในใจคนได้ไฟป่าก็จะไม่เกิดครับ